ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาวราศีกุมและ หรือว่าลัคนากุมนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมของคนส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีการทำนายเจาะลึก คนโสดที่มีคนคุยแล้ว คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะก็เลือกดูได้ตามสถานะหรือไม่ก็ดูทั้งหมดเลยนะคะ จะได้เป็นแนวทาง แล้วก็การทำนายก็ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ต่างๆ อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมาก ถ้าชื่นชอบถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี inbox Facebook ส่วนตัวเข้ามาสอบถามรายละเอียดมาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจได้นะคะ ยินดีเสมอ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าความรักของคนชาวราศีกุมโดยทั่วไปแล้วจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเก้าถ้วยนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า Judgment หนึ่งถ้วย กงล้อ The Fool Temperance Hangman พระราชาถือถ้วย แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้ The Sun มองภาพไพ่แล้วมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ในเดือนนี้ ความรักของคุณที่รอคอยนะคะ ประสบความสำเร็จและสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ในหลายๆคน ในช่วงนี้นะคะ ก็เริ่มจากคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ในช่วงนี้ยิ้มหน้าบานได้เลยนะคะ รับรองได้มีลักษณะมีคนเข้ามามากมายเลยนะคะ คนทางไกลก็มีนะคะ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ น้ำมีนกรก มีนกรกฎพิจิกนะคะ เข้ามา มีคนมามอบความรักให้ แล้วก็ เหมือนกับว่าในเดือนนี้ คุณมีความสุขนะคะ ในหลายๆคนมีความสุข บางคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนก็เจอกัน ในการเดินทาง เพราะว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักนะคะ ส่วนคนที่คุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้มีความรักที่ดีต่อกันนะคะ ในหลายๆคนมีความรักที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาก่อนหน้านั้น อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลที่สามเข้ามาทำให้คุณมีความทุกข์หรือว่ามีเรื่องปวดใจ แต่ยังไงเขาก็กลับมาแน่นอนนะคะ มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะไปยังไงก็ยังกลับมา เพราะว่ามีไพ่จัดเมนต์กงล้อ แล้วก็เดอะซันนะคะ ยังมีความผูกพันในดวงชะตาระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ยังไงความรักความสัมพันธ์ ถ้ายังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ ก็ยังต้องใช้เวลา ถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังใช้เวลานะคะ แต่ถือว่าดีมีความสุขแฮปปี้พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ ในเดือนนี้ แต่เนี้ยเราก็มาดูซิเจาะลึกคนที่เป็นคนโสดแต่มีคนคุยแล้วในช่วงนี้จะดีอย่างไพ่พื้นฐานหรือเปล่า เราก็มาดูกันซิ ตัวตนของคุณได้ ห้าเหรียญนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุย ความคิดความรู้สึกของคุณแปดถ้วย ความสัมพันธ์พระราชาถือดาบ แล้วก็ไพ่ขยายได้หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ห้าดาบนะคะ ส่วนตัวตนของคนรักได้เดอะมูน ความคิดความรู้สึกของเขาได้ สิบเหรียญความสัมพันธ์ได้สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ขยายได้ไพ่ฤาษีแล้วก็สิบไม้เท้านะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่มีคนคุยคุยนะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันนะคะ มองว่าเป็นตัวของเจ้าชะตามากกว่าที่เป็นปัญหานะ ตัวตนของคุณเหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะอยู่กับตัวเองหรือไม่ก็ห่างๆกับคนรักสักพักนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณหันหลังให้กับคนรักนะ แต่เขาก็เหมือนกับว่าคอยตามง้อคอยถามคอยไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรไม่ดีตรงไหนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะน้อยใจคนรักก็ได้ในช่วงนี้ แสดงว่าต้องมีปัญหากัน แต่อันเนี้ยมาดูซิตัวตนของคนรักคุณ เขาก็ค่อนข้างเครียดมีความคิดมากแล้วก็กังวลนะคะ แล้วก็มีความสับสนเกี่ยวกับความรัก เพราะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ดีๆคุณอาจ อาจจะหันหลังหรือไม่ก็ ห่างหายไปนะคะ เขาก็มีความกังวลใจ แล้วก็ว้าวุ่นในใจนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ความคิดความรู้สึกของคุณ ถ้าไม่น้อยอกน้อยใจคนรักก็เหมือนกับว่า คุณมีปัญหาที่อยากหันหลังให้เขานะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดว่าคนรักของคุณน่ะ อยู่แต่กับครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะไม่สนใจคุณก็ได้นะคะ แต่มองว่าคนรักของคุณน่ะ เขาต้องการให้คุณน่ะเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขานะ แต่คุณไม่เข้าใจเขาเองนะคะ หรือไม่เขาอาจจะมีภาระปัญหารับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ก็ได้ ก็เลยไม่มีเวลาให้กับคุณ คุณก็เลยน้อยอกน้อยใจ เพราะว่าด้านความสัมพันธ์น่ะ คุณเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่นะคะ โดยที่ไม่ฟังเหตุผลจากคนรักเลย ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณเอาแต่ใจ คิดยังไงคุณก็ทำแบบนั้นนะคะ โดยที่คุณไม่สนอกสนใจในคนรักเลย ว่าเขาจะรักคุณแค่ไหน และเขาจะมีความกังวลหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ในไพ่ความสัมพันธ์นะเขารักคุณมากนะเขาอยากแต่งงานกับคุณหรือว่าอยากเป็นคู่เป็นครอบครัวกับคุณในอนาคตวันข้างหน้านะคะ หรือไม่เขาอาจจะพูดคุยกับคุณว่าให้คุณนะไปสู่ขอเขาไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้แต่คุณอาจจะไม่พร้อม แต่คุณก็ไม่ยอมบอกเขานะคะ อยู่ดีๆก็ห่างหายไปก็เลยทำให้เขากังวลนะคะ มองว่าไพ่ขยายของคุณน่ะคุณได้หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ห้าดาบ จริงๆแล้วคุณมีความรักที่ดีนะมีคนรักที่ดีแต่คุณเหมือนกับว่ามีปัญหาเยอะนะคะ คุณสร้างปัญหาให้กับตัวเองมากกว่า ส่วนด้านไพ่ขยายของ คนรักคุณน่ะเขาได้ไพ่ฤาษีกับสิบไม้เท้านะคะ เขาก็หนักอกหนักใจกุ้มอกกุ้มใจแล้วก็มีความทุกข์นะคะเหมือนแบกรับปัญหาหรือว่าแบกรับความทุกข์เอาไว้ในขณะนี้ มองว่าเขาก็พยายามปล่อยวางนะเขาพยายามทำใจยอมรับนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขารักคุณเขาถึงได้ทุกข์นะคะแต่เนี้ยมาดูซิ ความรักความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างคุณและคู่คนรักยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันไหม เหมือนกับว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะคนรักของคุณก็มีความกังวลไม่น้อยเลย มาดูซิคุณและคนรักยังมีความรู้สึกรักกันอยู่ในขณะนี้ไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่าสำหรับบางคนที่มีปัญหาความรักนะคะแต่แม่หมอมองว่ายังไงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไพ่พื้นฐานมีหนึ่งถ้วยกงล้อแล้วก็เดอะซันนะคะเป็นอะไรที่ มีวันที่ดีเสมอนะคะแต่เนี้ยเราก็มาดู ว่าแนวโน้มในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ความคิดความรู้สึกของคุณยังดีอยู่ไหม ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ พระราชินีถือดาบต้องระวังไว้ด้วยนะคะเกี่ยวกับ อารมณ์นะคะ อย่างที่บอกนะอารมณ์เป็นใหญ่ไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะ มีอะไรก็ไม่พูดไม่คุยนะคะ เอาแต่ใจตัดสิน ในบางครั้งคุณได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ ขอให้แบ่งรับแบ่งสู้นะคะอย่าเพิ่งเชื่ออะไรซะหมดนะ ขอให้เชื่อ ในตัวตนของคนรักหรือว่าเชื่อใจตัวเองเป็นการดีที่สุดนะคะ แล้วก็พยายาม ใจเย็นๆนะแล้วก็ขอให้มีเหตุผลนะคะความรักจะได้ยั่งยืนนะคะในขณะนี้ต่างคนต่างเหมือนกับว่า อาจจะมีปัญหาแล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แล้วก็เกิดความน้อยใจนะคะ อันนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะกลับมามีโอกาสที่ดีต่อกันไหม ยังมีโอกาสที่ดีนะคะเก้าเหรียญ เก้าเหรียญยังมีโอกาสที่ดีแต่เพียงแค่ว่าไพ่ใบเนี้ย ถ้าไม่คุณก็คนรัก เหมือนกับว่าต่างคนต่างให้อิสระซึ่งผัด เหมือนกับว่าต่างคนต่างให้อิสระภาพซึ่งกันและกันนะคะ คือให้อิสระต่อกันไม่บีบบังคับไม่ควบคุมไม่ control มากเกินไป ต่างคนต่างก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นการดีนะเพราะว่าความรักถ้ารักกันก็ต้องรู้จักให้อิสระภาพให้เสรีภาพให้ขอบเขตแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มองว่ายังมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคะแต่เพียงแค่ว่าอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะขอให้มีเหตุผลแล้วก็มีสติให้มากๆนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักคนที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะ แต่อันนี้เราไปดูซิคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะความรักเป็นเช่นไรบ้าง ตัวตนของคนเป็นคู่นะคะได้ไฮเพนเทสความคิดความรู้สึกของคุณสิบไม้เท้าความสัมพันธ์แปดดาบ แล้วก็ไพ่ขยายสี่ไม้เท้าหกถ้วยนะคะ ตัวตนของคู่ของคุณไพ่ฤาษีความคิดความรู้สึกของเขาได้จัดเมนต์ความสัมพันธ์ได้ ไพ่พระแล้วก็ไพ่ขยายได้เดอะเดทสามไม้เท้านะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวมองว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอนะคะปัญหาต่างๆสามารถสิ้นสุด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันได้แต่อันนี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นตัวตนของคุณเหมือนกับว่าในช่วงเนี้ย ค่อนข้างเป็นทุกข์นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือไม่ก็ความรักของคุณน่ะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณกังวลอยู่ ส่วนตัวตนของคู่คุณน่ะเขาค่อนข้างดีนะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็มีศีลธรรมนะคะแล้วเขาก็ปล่อยวางได้นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะมันก็ว่ามีเรื่องทุกข์ๆนะคะมีเรื่องทุกข์หนักอกหนักอกหนักใจปล่อยวางไม่ได้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าแบกรับปัญหาเอาไว้เพียงผู้เดียวนะคะความคิดความรู้สึกของคู่คุณน่ะ เขาก็รอคอยคุณอยู่นะคะ รอคอยคุณถึงแม้ว่าความรักของคุณอาจจะมีความทุกข์บ้างสุขบ้างแต่ความผูกพันระหว่างคุณและคู่ยังมีกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์คุณเองนั้นอาจจะปิดกั้น หรือไม่ก็ไม่ค่อยพูดคุยกับคู่ หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือมีปัญหาก่อนหน้านั้นคุณอาจจะบล็อกคู่ของคุณก็ได้ไม่ต้องการติดต่อนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคู่คุณน่ะอย่างที่บอกนะตัวตนเขาเป็นคนดีความคิดความรู้สึกของเขาปล่อยวางได้ และเขาก็ทำใจได้นะคะพยายามใช้สติแก้ไขใน พยายามใช้สติแก้ไขปัญหานะ แล้วก็ไพ่ขยายของคุณน่ะ บอกได้เลยว่ายังไงคุณก็ยังรักคู่รักครอบครัวนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่เพื่อลูก เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็กลับมา รักกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไพ่ขยายของคู่คุณน่ะ ได้เดอะเดทแล้วก็สามไม้เท้าเขาสามารถสิ้นสุดปัญหาต่างๆแล้วก็ยังรักแล้วก็รอคอยคุณอยู่เสมอนะคะ เขายังรักแล้วก็รอคอยคุณอยู่เสมอไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ และสุดท้ายแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะหกถ้วยกลับมารีเทิร์นปรับความเข้าใจแล้วก็รักกันใหม่นะคะ ถ้าอะไรที่มันหนักแสนสาหัสขอให้คุณปล่อยวางนะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะว่าคู่ของคุณน่ะได้ไพ่พระสองใบเลยนะคะได้ไพ่ฤาษีกับไพ่พระ เขาสามารถปล่อยวางได้ แล้วก็ยอมรับ ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเขาก็ยังรักแล้วก็รอคอยคุณอยู่เสมอนะคะ ยังไงก็ไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ คุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาอยู่เสมอนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะจับไพ่ขยายให้ดีไหมเพราะว่าภาพไพ่ดีแล้วนะคะแต่อันเนี้ย ก็จะลองจับดูนะเผื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่า ภาพไพ่อาจจะดีแล้วแต่อันเนี้ยมาดูซิว่าคุณและคู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันหรือเปล่า แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอะไรจะสามารถแก้ไขได้ไหมเราก็มาดูกันซิ สิบดาบนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณรู้สึกแย่ๆนะ หรือว่าที่ผ่านมาคุณจะอาจคุณอาจจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่ามีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนะคะ จนไม่อยากจะสู้ต่อไปนะคะคุณถึงได้มีความทุกข์นะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือไม่ความรู้สึกของคุณก็เสียไปนะเกี่ยวกับคนรักนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมี เกี่ยวกับปัญหาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสามวันดีสี่วันไข้ก็ได้ ก็เลยทำให้คุณเสียใจ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะลองดูซิ ยังมีความมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ บอกได้เลยว่า คนรักของคุณจะกลับมาง้อคุณ แล้วก็ มาปรับความเข้าใจกับคุณ และเริ่มต้นกันใหม่นะคะ และต่อไปเนี้ยก็จะมีแต่ความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร คนรักของคุณยังรอคุณอยู่เสมอนะ ยังไงก็กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ สำหรับบางคนที่มีปัญหานะ หรือบางคนถ้าอยู่ด้วยกันในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำกุศล หรือไม่ก็พากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อจะได้หนุนนำความรักให้ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เราไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ มือที่สามว่าความรักนั้นจะเป็นเช่นไร ตัวตนของแฟนคุณ ห้าไม้เท้าเลยนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาได้เจ็ดไม้เท้า ความสัมพันธ์ได้เด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่ขยายพระราชินีถือเหรียญสิบถ้วยนะคะ ตัวตนของมือที่สามสิบดาบ ความคิดความรู้สึกของคุณได้ Temperance ความสัมพันธ์ของมือที่สามได้ไพ่ Hermit แล้วก็แปดถ้วยไพ่ขยายสามไม้เท้า ความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามก็มีปัญหานะ เพราะว่าตัวตนของแฟนคุณน่ะค่อนข้าง มีปัญหาเยอะ มีความขัดแย้งที่ไม่ยังที่ไม่ลงตัวนะคะ บอกได้เลยว่าเขามีปัญหาเยอะแล้วก็ยังไม่ลงตัวนะ ยังไม่สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ ส่วนตัวตนของมือที่สามค่อนข้างแย่เลยนะคะ เหมือนกับว่าเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกนะคะ มีความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับว่าคุณมีความเจ็บปวดนะคะ เหมือนกับว่าถูกแทงข้างหลังอะภาพไพ่ใบเนี้ย มีความเสียใจมากๆเลย ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณน่ะ ก็อย่างที่บอกนะปัญหาเยอะเขาก็พยายามแก้ไขนะ แต่ไม่สามารถแก้ไข และความคิดความรู้สึกของคุณมือที่สามอยากจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่า คุณรับรู้ได้ว่าแฟนของคุณน่ะเขาไม่ทำอะไรเลยเพื่อคุณนะคะ มีแต่คุณมากกว่าที่ทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาไม่เคยคิดที่จะทำเพื่อคุณ คุณ ในความคิดในขณะนี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์น่ะ แฟนคุณน่ะ เขาไม่ได้สนใจอะไรคุณนะคะ เขาหันหลังให้คุณแล้วก็รักคุณน้อยลงนะคะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์น่ะไพ่ฤาษีขึ้นน่ะ แสดงว่าคุณทำใจได้แล้ว ปล่อยวาง แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ขยายเหมือนกับว่าเขาอะ อยู่กับคู่ครอบครัวนะคะ และเขาก็กลัวคู่กลัวครอบครัวเขามากนะ เขายังให้เกียรติคนในครอบครัวเขาอยู่นะคะ และเขาก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองด้วยนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของมือที่สาม หันหลังให้เขาเช่นเดียวกันนะ เหมือนกับว่าคุณหันหลังให้เขาแล้วนะ ปล่อยวางทำใจ คุณไม่ต้องการรอคอยเขาไป คุณไม่ต้องการรอคอยเขาต่อไปแล้วอ่ะ คุณต้องการหันหลังเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ในขณะนี้ เพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บมามากนะคะ และคุณก็รอคอยเข้ามาตลอดนะ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เหมือนกับว่ารอเก้อนะคะ ต่อไปนี้คุณจะไม่รอเขาแล้วนะ คุณจะก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าบอกได้เลยนะ ยังไงเขาก็รักแล้วก็เลือกครอบครัวเขานะคะ เพราะว่าเขาได้สิบถ้วย ส่วนคุณเองเหมือนกับว่าไม่อยากรอเขาต่อไปแล้วอะต้องการ move on ต้องการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งกายและก็ใจคุณเจ็บช้ำมามากนะคะ คุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วนะคะ แต่เนี้ยแม่หมอก็ จะลองจับดูซิว่าแฟนของคุณน่ะยังรักหรือว่ารู้สึกดีกับคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าต่างคนต่างยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันไหม แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่าสำหรับบางคนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไร หรือว่าจะราบรื่นหรือเปล่า ในแนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้านะคะ ระหว่างแฟนคุณกับมือที่สามนะคะ อันนี้เรามาดูซิว่าคุณและเขายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันหรือเปล่านะคะ The Moon นะคะ เหมือนกับว่าเศร้าๆนะ มีความผิดหวังเสียใจนะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักหรือว่าจะรอเขาต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ คุณเสียความรู้สึกกับแฟนคุณมากเลยนะคะ และเขาเองก็ เอาใจไปอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะ ภาพไพ่ใบนี้มีความผิดหวังนะ เหมือนกับว่ามีเรื่องเสียความรู้สึกนะคะ เขารักคุณน้อยลงนะ ภาพไพ่ใบนี้ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ หกไม้เท้า ภาพไพ่ มองภาพไพ่นะ ถ้าคุณยังรักแล้วก็รอคอยเขา ก็ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ ภาพไพ่อะถ้าคุณยังรักแล้วก็ต้องการรอต่อไปอะ ก็ยังมีโอกาสที่ดี แต่บอกได้เลยว่ายังไงเขาก็ไม่เลือกคุณนะ เขาเลือกครอบครัวนะคะ แต่ถ้าคิดที่จะคบกันไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ผูกมัดก็ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ แต่มองภาพไพ่ที่ห้าใบที่เกิดที่เปิดมาเนี่ย เหมือนกับว่าคุณเบื่อหน่ายนะ ไม่อยากจะรอต่อไปอ่ะ แต่ใจคุณก็ยังมีความผูกพันกับเขานะคะ แต่เนี้ยก็ต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์จะออกมาเป็นเช่นไรในทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณแล้วก็คนรักมากกว่านะคะ ไม่ว่าไพ่จะออกมาดีมาร้ายอย่างไร บอกได้เลยว่าไพ่พื้นฐานของคุณก็ถือว่าดีนะมีความชัดเจนแล้วก็ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขที่รอคุณอยู่นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ